ประจุขนาด A คูลอมบ์และ หนึ่งจุดสิบกำลังหนึ่ง หนึ่งคูณสิบกำลังลบห้าคูลอมบ์วางอยู่ห่างกัน สาม เมตร จะมีแรงกระทำต่อกัน หนึ่ง นิวตัน จงหาว่าประจุ A เป็นประจุขนาดกี่คูลอมบ์ แล้วก็มาเริ่มหากันเลย เขียนสูตรไปเลย F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง หนึ่ง เท่ากับ เก้าคูณสิบกำลังเก้า A คูณ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบห้า ส่วนด้วย ส่วนด้วย สามกำลังสอง หนึ่งจะเท่ากับ เก้าคูณสิบกำลังสี่ A ส่วน เก้า เห็นไหมอะไรตัดกันได้ เก้า ตัด เก้า ได้ใช่ไหม โอเค ก็จะเหลือ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง คูณสิบ กำลังสี่ A ส่วน A อืม ไม่ใช่ส่วน A โอเค ก็ย้ายข้างไปใช่ไหม ย้าย ย้าย หนึ่ง คูณสิบกำลังสี่ไป เป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่ง คูณสิบกำลังสี่ เท่ากับ A แบบนี้ ดังนั้น A เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง คูณสิบกำลังลบ สี่ คูลอมบ์ ตอบข้อ หนึ่ง